โหมดชีตคลั่งนี้จะมีความตึงในการเล่นมากน้อยแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
ผู้ชมไม่กดไลค์ไอ้นี่ตายนะ
นี่จะรออะไรอยู่ไปกดไลค์เร็ว
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ไอ้นี่ กูจำมึงได้อืม ไอ้นี่ กูจำมึงได้อืม ไอ้นี่ กูจำมึงได้อืม
แตกสอง
เลยพี่
ไป ไปอยู่ด้วยกันเลย
ฮิวไม่มีประโยชน์หรอกในเมื่อนายโดนตัดฮิวเรียบร้อย
ไม่ได้แดกกูหรอก
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ตัดฮิวทะลุโล่ได้ ไม่มีประโยชน์หรอกไม่ต้องกินหรอกมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยในเมื่อนายโดนตัดฮิวแล้ว เดี๋ยว เพื่อนนายก็ไม่รอดอยู่ดี
ไอ้นี่ กูจำมึงได้อืม
ตัดฮิว เสียเลือดแทนเพื่อน แบบนี้มันเกินไป
ไอ้นี่ กูจำมึงได้อืม ไม่ได้แดกกูหรอก
ก็คนมันเก่งอ่ะขอโทษขอโทษ ก็คนมันเก่งอ่ะขอโทษขอโทษ
ไอ้นี่ กูจำมึงได้อืม
เอ้า อันนี้ไม่รู้เหมือนกันมันเหมือนจะเข้าไม่ได้เลย
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ไอ้นี่ กูจำมึงได้ อืม
ไอ้ยาชิบหายแล้ว ไป ไปอยู่ด้วยกันเลย